สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วัน พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็อาจจะดึกแล้วนิดนึง หลายท่านอาจจะได้ฟังพรุ่งนี้เช้านะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็น่าจะยังถือว่าไม่ช้าเกินไป ยังดูจะพอกล้อมแกล้มไปกับบรรยากาศของการปิดท้ายโปรแกรมทีมชาติในช่วงนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะอาร์เซนอลที่ไปรับใช้ทีมชาติในช่วงนี้นะครับก็เสร็จภารกิจกันไปแล้วโดยจอร์จินโญ่เนี่ยก็จบภารกิจไปก่อนเพื่อนเลยตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วก็หลายคนเพิ่งจะเสร็จภารกิจกันไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงดึกๆถึงเช้าตามเวลาประเทศไทยซึ่งในขณะที่แฟนบอลหลายท่านเนี่ยอาจจะรอชมผลงานของนักเตะตัวท็อปท็อปอย่างดีแคนไรส์ในตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษครั้งแรกของเขาหรือว่าการลงสนามของวิลเลียมซาลิบาคายฮาแวร์ตรวมถึงมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมีนักเตะอาร์เซนอลอีกสองรายนะครับที่ลงทำศึกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อทีมชาติของเขานะครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่พายูเครนเนี่ยต่อสู้เพื่อที่จะแย่งตั๋วฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพโดยอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยก็พายูเครนเจอกับไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็สามารถพาทีมเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งคว้าตั๋ว ไปเล่นฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่เยอรมนีนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นยาคุบคิวิออซึ่งก็พาทีมชาติโปแลนด์เก็บชัยชนะจากทีมชาติเวลได้ถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นกันจนถึงช่วงต่อเวลาแล้วก็ไม่สามารถจะมีทีมไหนเอาชนะกันได้นะครับสุดท้ายเป็นโปแลนด์ที่เอาชนะจุดโทษไปได้แล้วก็ตามยูเครนเข้ารอบไปนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งก็เป็นจอร์เจียนะครับที่สร้างประวัติศาสตร์เข้าไปเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนะครับโดยนักเตะอาร์เซนอลทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เสร็จภารกิจทีมชาติแล้วก็เดินทางกลับมาสมทบกับทีมที่เตรียมความพร้อมสำหรับการทำศึกนัดสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเรามาดูโปรแกรมคู่อื่นๆกันหน่อยนะครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบ ในสุดสัปดาห์นี้จะเริ่มกันด้วยคู่หัวค่ำเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับส่วนคู่อื่นๆก็จะเริ่มเตะตามๆกันมานะครับในเวลาสี่ทุ่มเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าคู่นะครับโดยบอร์นมัธเนี่ยจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับในขณะที่เชลซีจะได้ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์นอตติงแฮมฟอเรสต์จะได้พบกับคริสตัลพาเลซส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับฟูลแลมนะครับทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่นัดที่แล้วแพ้ฟูลแลมมาศูนย์ประตูต่อสามเนี่ยก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับส่วนแอสตันวิลล่ากับวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับก็จะแข่งขันกันในช่วงดึกเวลาเที่ยงคืนครึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับแข่งขันกันในเวลา สามนาฬิกาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้ ยกพลออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดหลังจากนั้นในคืนวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปนั่งลุ้นกันต่อว่าผลการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลที่จะแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับส่วนความพร้อมคร่าวๆนะครับของเกมคู่นี้ก่อนที่ทางด้านผู้จัดการทีมทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้ออกมาแถลงในงาน Press Conference ก่อนเกมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงนี้มีข่าวออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะครับนักเตะของพวกเขาเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหลายรายผู้รักษาประตูตัวเก่งอย่างเอเดซอนเนี่ยก็ยังต้องรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับยังไม่สามารถจะลงมาช่วยทีมได้รวมถึงเควินเดบรอยก็ยังคงไม่พร้อมนะครับในขณะที่นักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บมาจากการรับใช้ทีมชาติในรอบล่าสุดอย่างไคลวอลเกอร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ทันนะครับก็อาจจะต้องรอเช็คความฟิตกันนิดนึงในขณะที่จอห์นสโตนเนี่ยเพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บไปในช่วงต้นเกมของการอุ่นเครื่องในนัดที่สองที่ทีมชาติอังกฤษพบกับทางด้านเบลเยียมนะครับก็จะต้องติดตามอาการกันต่อไปว่านักเตะรายนี้เนี่ยจะต้องพักกันยาวขนาดไหนหรือว่าอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแต่ว่าเปลี่ยนตัวออกมาก่อนเพื่อเป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บที่จะรุนแรงกว่านั้นอะไรประมาณอย่างนั้นส่วนทางด้านเอมิเรียลอาคันยี่เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับสวิตเซอร์แลนด์ในเกมอุ่นเครื่องโดยเจ้าตัวเนี่ยไม่มีชื่อแม้แต่บนซุ้มม้านั่งสำรองด้วยนะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับสื่อชื่อดังอย่าง Daily Mail นะครับได้รายงานว่าอาคันยี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับก็ถ้าทั้งสามรายไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้เนี่ยก็จะทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยต้องปวดหัวเหมือนกันนะเพราะว่านักเตะทั้งสามรายเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตลอดนะครับส่วนฟิลโฟเดนก็ลงเล่นเต็มเกมให้กับทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกับดีแคนไรส์นะครับก็น่าเป็นห่วงเรื่องของความฟิตเหมือนกันสำหรับนักเตะทั้งสองรายในขณะที่มาร์ตินโอเดการ์ดของอาร์เซนอลนะครับก็เล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ไปเเกือบเกือบจะแปดสิบนาทีนะครับในขณะที่วิลเลียมซาลิบาก็ลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเต็ม เก้าสิบ นาทีนะครับแม้ว่าในนัดแรกเนี่ยเจ้าตัวจะไม่ได้ลงเล่นก็หวังว่าจะไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับในการที่จะบุกไปเยือนเอทิฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่เราจะต้องฝากความหวังเอาไว้กับเขาพอสมควรนะครับอย่างไคฮาแวร์ตลงเล่นให้ทีมชาติเยอรมันนะครับในการเจอกับเนเธอร์แลนด์เราก็ต้องเจอเวอร์จิลฟานไดค์ของลิเวอร์พูลนะครับก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในนัดที่สองของการอุ่นเครื่องแม้ว่านัดแรกจะยิงประตูมานะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมนะครับส่วนอาการบาดเจ็บของนักเตะที่ ถอนทัพมาจากทีมชาตินะครับทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็มีการถามไถ่เข้ามาเหมือนกันว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่กาเบรียล มาเกเยสแล้วก็บูโยซาก้านะครับก็มีข่าวรายงานออกมาว่าบูโยซาก้าเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับน่าจะลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ส่วนทั้งสองกาเบรียลเนี่ยยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับอาจจะต้องรอให้มีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ช่วงโปรแกรมโหดนะครับหลังจากจบนัดนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมีคิวที่จะต้องเจอทั้งแอสตันวิลล่าเชลซีสเปอร์แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกนะครับโดยตอนนี้เนี่ยทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ประกาศวันแข่งขันใหม่นะครับสำหรับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับที่ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากว่าเชลซีเนี่ยติดภารกิจในการทำศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านมาโดยเกมนี้เนี่ยจะถูกจัดให้เล่นในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับเวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยก็ดึกอีกแล้วนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลโดยโปรแกรมของอาร์เซนอลนะครับหลังจากเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับในวันที่ สาม เมษายนวันที่ หก เมษายนจะออกไปเยือนไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับแล้วก็วันที่ เก้า เมษายนเนี่ยจะกลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเป็นนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ สิบสี่ เมษายนพบกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ สิบเจ็ด เมษายนเป็นการออกไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกที่ Allianz Arena ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับ ยี่สิบ เมษายนพบกับวูฟแฮมตันออกไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ยกลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมพบกับเชลซีอย่างที่ได้รายงานไปหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกไปเยือนท็อตแนมสเปอร์นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้วก็ปิดท้ายเดือนเมษายนนะครับด้วยโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับนัดแรกถ้าหากว่าอาร์เซนอลสามารถผ่านด่านไบเยิร์นมิวนิกเข้าไปได้นะครับยังไงอาร์เซนอลดีครับจะนำข่าวสารมาฝากแน่นอนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ